สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับว่าดมิตรี เมดเวเดฟ รองประธานสภาความมั่นคงของรัสเซีย และก็เป็นอดีตประธานาธิบดี และนายกรัฐมนตรีของรัสเซียเดินทางเยือนลาวแบบเงียบๆได้พบปะเจรจากับประธานประเทศทองลุนศรีสุลิตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของสปป.ลาวด้วยนะครับชาวนครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวนั้นพากันตกใจเมื่อเห็นรถหุ้มเกราะของกองทัพประชาชนลาวจำนวนหนึ่งเคลื่อนตัวออกมาจอดรักษาการอยู่ตามจุดต่างๆพร้อมกันทั่วทั้งประเทศและก็มีตำรวจจราจรเวียงจันทร์ได้ระดมกำลังออกมาประชาสัมพันธ์การห้ามจอดรถทุกชนิดริมถนนสามแสนไทยและถนนสายอื่นๆตลอดเส้นทางจากสนามบินนานาชาติวัดไตเข้าไปยังหอคำหรือว่าทำเนียบประธานประเทศโดยรถคันใดที่จอดไว้ก่อนหน้านั้นเจ้าหน้าที่ได้ประกาศให้เจ้าของรถรีบเคลื่อนย้ายออกโดยทันทีนะครับความเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นการทำตามมาตรการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดเพื่อใช้สำหรับการต้อนรับอาคันตุกะคนสำคัญของประเทศจากนั้นไม่นานเครื่องบินของรัฐบาลสหพันธรัฐรัสเซียลำหนึ่งได้บินลงมาจอดที่สนามบินนานาชาติวัดไตผู้ที่เดินทางมากับเครื่องบินลำนี้คือดมิตรี เมดเวเดฟประธานพรรคเอกภาพรัสเซียและเป็นรองประธานสภาความมั่นคงแห่งสหพันธรัฐรัสเซียซึ่งนำคณะเดินทางมาเยือนสปป.ลาวอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของทองลุนศรีสุลิตเลขาธิการใหญ่คณะบริหารงานศูนย์กลางพรรคประชาชนปฏิวัติลาวและประธานประเทศสปป.ลาวดมิตรี เมดเวเดฟถือเป็นผู้บริหารระดับสูงสุดคนหนึ่งของรัสเซียเขาเป็นนายกรัฐมนตรีรัสเซียคนที่สิบและเคยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีรัสเซียระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อขั้นวาระการเป็นประธานาธิบดีของทางด้านวลาดิเมียร์ปูตินหลังดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครบสองวาระตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญโดยสลับให้ทางด้านวลาดิเมียร์ปูตินนั้นไปเป็นนายกรัฐมนตรี สี่ ปีและกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบันนี้รัฐบาลลาวไม่ได้เผยแพร่กำหนดการเดินทางมาเยือนของทางด้านดมิตรี เมดเวเดฟล่วงหน้าเมื่อรถหุ้มเกราะเคลื่อนตัวออกมาประจำการตามจุดต่างๆชาวเวียงจันทร์จำนวนมากต่างสอบถามไปตามสื่อและชุมชนออนไลน์เพราะต้องการทราบว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่มีสื่อใดสามารถให้คำตอบได้กระทั่งเวลา สิบแปดนาฬิกาสำนักข่าวสารประเทศลาวซึ่งเป็นสื่อทางการของรัฐบาลลาวได้เผยแพร่ข่าวการมาเยือนของดมิตรี เมดเวเดฟให้กับประชาชนนั้นได้รับทราบตามรายงานข่าวของสำนักข่าวสารประเทศลาวการมาเยือนลาวครั้งนี้นอกจากประธานสภาความมั่นคงของรัสเซียได้พบปะเจรจากับคณะของประธานประเทศอย่างทองลุนศรีสุลิตแล้วยังได้มีการพบปะเจรจากับทางด้านพลเอกจันทร์สมรจันยาลาศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงป้องกันประเทศหรือว่าถ้าในประเทศไทยนั้นก็คือกระทรวงกลาโหมนั่นเองแล้วก็ทางด้านพลเอกวิไล ลาคำฟองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันความสงบหรือว่ากระทรวงมหาดไทยนะครับ อย่างไรก็ตามสำนักข่าวทางการของลาวทุกแห่งไม่ได้ให้รายละเอียดหัวข้อการพบเจรจาในครั้งนี้ของรองประธานสภาความมั่นคงรัสเซียกับผู้บริหารของประเทศลาวว่าได้มีการคุยเรื่องใดกันบ้างนะครับก็เลยกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับว่าการพูดคุยกันในครั้งนี้มีวาระใดเป็นพิเศษหรือไม่อยู่ๆนั้นก็พบว่าทางด้านรองประธานสภาความมั่นคงของรัสเซียก็เดินทางเยือนสปป.ลาวนะครับตามคำเชิญของประธานประเทศลาวนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจซึ่งหลายฝ่ายนั้นจับตามองนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับรัสเซียนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากทีเดียวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ